ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บทสัมภาษณ์ฉบับเต็มเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พูดถึงประตูชัยเหนือฟูแล่มที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจ หลังจากหงส์แดงเก็บชัยชนะที่น่าทึ่งท้ายเกมพรีเมียร์ลีก และนี่คือสรุปสิ่งที่เจ้าของเสื้อเบอร์ หกสิบหก กล่าวกับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม หลังเกมที่พลิกไปมา หากให้เลือกหนึ่งคำที่จะสรุปถึงชัยชนะในนัดนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะสรุปได้ในคำเดียวผมแค่ดีใจจริงๆ มันใหญ่มาก แน่นอนว่าเราต้องการสามแต้มกับอาร์เซนอลที่เก็บชัยชนะเมื่อวานนี้ เราก็แค่ต้องพยายามและรักษาระยะห่าง ช่วงเวลานี้ของปีสำคัญมาก เกมผ่านมารวดเร็วมาก และถ้าคุณเรียกโมเมนตัมและผ่านช่วงคริสต์มาสและเดือนมกราคมด้วยชัยชนะเยอะๆ แล้วเข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมในตำแหน่งที่ดี ดังนั้นนี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเสียแต้มใดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านมันเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจสำหรับผม และการยิงประตูที่ดีเช่นกัน หากพูดตามตรง พูดถึงการแข่งขันในการยิงฟรีคิกกับโดมินิค โซบอสไล พูดตามตรงเขารู้ว่านั่นคือฝั่งที่ผมชอบ ผมชอบไปฝั่งนั้น และใช้กำแพงเป็นตัวนำในการยิงอ้อม แต่มันออกนอกกรอบประตูไปเล็กน้อย มันก็แค่ทำให้โค้งเข้าเป้า ดูว่าอะไรที่ผมจะทำได้ และนั่นคือสิ่งที่ผมผมได้ยินว่ามันถูกมองว่าเป็นการทำเข้าประตูตัวเองในตอนนี้ ซึ่งผมเสียดายนิดหน่อย มันเป็นลูกยิงที่ดี และยังไงก็ตามเป็นเรื่องที่ดีที่มีส่วนกับประตู ในทุกวิธีทางที่ผมทำได้ พูดถึงประตูอันน่าทึ่งของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ มันเป็นหนึ่งในนั้น ผมเล่นอยู่โดยคิดว่าไม่มีทางที่ผมจะไม่ได้ประตูยอดเยี่ยมประจำเกม และผมก็คิดไปครึ่งหนึ่งแล้วว่า ผมน่าจะได้ประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนที่นี่ แม้จะเพิ่งเข้าสู่เดือนธันวาคม หลังจากนั้น ยี่สิบ นาทีต่อมาแม็กก้าก็ยิงเข้าไปอีก ผมกำลังคิดว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มันมีแต่ลูกยิงที่ยอดเยี่ยม ผมมีจุดที่ดีมากในการมองมัน ผมอยู่ในแนวเดียวกับเขา และแค่เห็นวิถีของบอลตอนที่เขายิงบอล มันเป็นโอกาสที่ดี ใช่แล้วเป็นลูกยิงที่ยอดเยี่ยม และผมแน่ใจว่าจะมีหลายๆมุม ผมจำได้ว่าหันกลับมาแล้วตัวผมเอง โจเอลและเวิร์สก็มีปฏิกิริยาแบบเดียวกัน เราต่างตกตะลึง เราไม่ทันฉลองเลยจริงๆเพราะว่ามันแค่ตกใจจริงๆ มันเป็นลูกยิงที่โดดเด่นและดีมากสำหรับเขาที่ทำประตูได้ พูดถึงความผิดหวังกับประตูที่เสีย ใช่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านที่แอนฟิลด์เราอยากทำเกมให้นิ่ง ผมคิดว่าเรามีโอกาสและเราคุมเกมได้ในครึ่งแรก เราทำได้ดีพอที่จะสามารถคุมเกม แต่สะเพร่าเสียประตูง่ายๆ ทั้งสามประตูของพวกเขานั้นไม่ดีเลย และเราถูกลงโทษจากความเลอะเทอะในท้ายที่สุด พวกเขาสมควรได้ประตูของพวกเขา คุณแค่ไม่ควรปล่อยโอกาสหลุดมือ มันไม่ได้เกี่ยวกับโชค พวกเขาอาศัยความได้เปรียบตอนที่เราทำได้ไม่ดีที่สุด ดังนั้นก็ยุติธรรมดี แต่มันสำคัญมากที่เก็บสามแต้ม การตีเสมอช่วงท้ายของวาตารุเอนโดเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ผมมีมุมที่ดีเช่นกันในเรื่องนี้ ก็แค่อยู่ด้านหลังเขา มีการวางตัวที่ดี เขาแค่ยิงมันตุงตะข่าย เป็นไปได้ว่าด้านนี้ในเกมการเล่นของเขาที่ผู้คนไม่อาจคาดคิด เราเห็นเขาเป็นประเภท เก็บบอล เอาบอลกลับมา เล่นง่ายๆ แต่เขามีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมในเกม และเขาเพิ่มอะไรมากมายให้กับเกมของเรา เมื่อเขาลงสนาม มันเป็นฟอร์มการเล่นที่โดดเด่น และผมคิดว่าเขาคือคนที่พลิกเกมสำหรับเราอย่างแท้จริง พูดถึงประตูชัยจากลูกวอลเล่ของเขา มันเป็นเพียงจังหวะซ้อน เมื่อเห็นโคดี้ยิงได้ จากนั้นดาวินก็เก็บบอลกลับมา และเปิดมันไปเสาไกล และเห็นว่าคอสตาร์เข้าไปปะทะ และก็เหมือนกับวางตำแหน่งตัวเองหากคอสตาร์โหม่งมาได้ ซึ่งเขาทำได้ หลังจากนั้นบอลลอยอยู่กลางอากาศ ผมคิดว่าผมต้องเข้าไปใกล้และพักอก แต่ผมคิดว่าผมมีเวลามากกว่านี้อีกหน่อย สัมผัสแรกของผมมันไม่ดีเลย มันย้อนหลังผมนิดหน่อย แต่ผมคิดว่าด้วยการวางตัวและร่างกายที่อยู่ระหว่างลูกบอลกับประตู เพียงให้สิ่งนี้ให้เกิดประตู และแค่พยายามยิงย้อนทางเข้ามุม ผมทำได้และคุณจะเห็นได้จากการเฉลิมฉลองว่ามันมีค่าแค่ไหน เกี่ยวกับการฉลองแบบบ้าคลั่งท้ายเกม ผมมีแผลขนาดใหญ่ที่หัวเข่า ดังนั้นผมไม่อยากจะเสี่ยงให้มันเปิดด้วยการสไลด์เข่า แม้ว่าผมจะอยากทำมันมากก็ตาม ตอนที่ผมวิ่งในความเร็วนั้น ผมก็แค่คิดว่าผมอยากทำบางอย่าง ผมแค่พุ่งไปทั้งตัว และมันน่าจะเป็นเรื่องปลอดภัยที่สุด คุณคงจะเห็นอารมณ์ร่วม มันมีความหมายต่อเพื่อนๆ ทีมและแฟนๆ เช่นกัน มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราในท้ายที่สุด เกี่ยวกับ character ที่ทีมแสดงออกมาในชัยชนะ แน่นอนว่ามันไม่สามารถทำได้ให้มันสมบูรณ์แบบตลอด คุณต้องพยายามเต็มที่และหาทางได้ผลการแข่งขัน คุณต้องการเล่นให้ดีที่สุด และเก็บชัยชนะ สามสี่ ประตู และให้ทุกอย่างราบรื่น ผ่านไปได้ตลอดทั้งเกม แต่มันไม่เคยเป็นแบบนั้น บางครั้งคุณต้องชนะในแบบที่แตกต่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม้ว่าเราจะเล่นไม่ดี เราพยายามอย่างหนัก และเรามีช่วงเวลาของเรา และเราคว้าโอกาสของเราไว้ มีหลายๆอย่างสำหรับเราที่ต้องเรียนรู้ แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดในเกมฟุตบอลคือผลการแข่งขัน และมันเป็นผลลัพธ์ที่ดี และการคว้าสามแต้มได้ และนั่นคือเป้าหมายของเราในทุกๆเกมที่เราลงเล่น มันสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับเราที่ได้มันมาในวันนี้ คืนแห่งความบ้าคลั่งลิเวอร์พูลฟอร์มไม่สวยแต่พลิกนรกกลับมาได้ ขอขอบคุณบทความจากตังกุย ทำเอาคู่เวสต์แฮมกับคริสตัลพาเลซที่ยิงกันทีมละประตูมองค้อนกันเลยนะครับ คู่บอร์นมัธกับแอสตันวิลล่าสองต่อสองอัดกันสี่ประตู คู่เชลซีกับไบรตันสามต่อสองกระซวกกันห้าประตู คู่แมนซิตี้กับสเปอร์สามต่อสามถล่มกันหกประตู คู่ลิเวอร์พูลกับฟูแล่มบอมกันแหลกลานเจ็ดประตู ในชัยชนะบีบหัวใจของทีมหงส์แดงสี่ต่อสาม เป็นวันที่พรีเมียร์ลีกบ้าคลั่งเอาเรื่องห้าคู่ยี่สิบสี่ประตูเฉลี่ยคู่ละ สี่จุดแปด ประตูและไม่มีทีมไหนทำประตูไม่ได้เลย ด้วยความที่ไปโฟกัสอยู่กับเกมที่แอนฟิลด์ผมจึงได้ดูแมตช์เต็มเกมอีกแค่คู่เดียวคือสงครามแลกแข้งกันที่เอทิฮัดสเตเดียมซึ่งเตะเป็นคู่หลังสุดเท่านั้นไม่ได้ดูอีกสามคู่ที่เหลือ ได้แต่ตามดูเอาจากไฮไลท์หลังเกมก็พบว่ามีความน่าตื่นเต้นระทึกใจสำหรับกองเชียร์ทั้งสิ้นไม่มีคู่ไหนน่าเบื่อเลยพูดได้ว่าเป็นคืนที่พรีเมียร์ลีกฝากความกระชุ่มกระชวยไว้ในอารมณ์โดยแท้ เฉพาะกับเกมที่ได้ดูกับตาเมื่อคืนนี้เรื่องดีกรีความมันผมยกให้คู่แมนซิตี้และสเปอร์มาที่หนึ่งเพราะเปรียบเป็นมวยก็มวยเดินท้าแลกหมัดกันไม่กลัวเจ็บตลอดเก้าสิบนาที แต่เกมที่ดราม่าตึงใจในสถานการณ์พลิกไปพลิกมาก็ต้องที่แอนฟิลด์ หัวใจของใครที่เป็นเดอะค็อปคงได้เต้นระส่ำในความบ้าระห่ำที่เกิดขึ้นสิ่งที่ดีสุดก็คือสุดท้ายแล้วมันจบลงด้วยชัยชนะ สวยไม่สวยไม่สำคัญกระเสือกกระสนดิ้นรนชนะอย่างหืดจับก็ไม่เป็นไรในเมื่อผลลัพธ์ของเกมสี่ต่อสามออกมาเป็นลิเวอร์พูลชนะสำหรับเดอะค็อปแล้วมันย่อมดีทั้งหมด ยิ่งพลิกนรกกลับมาชนะได้อย่างนี้ด้วยแต่ละประตูที่สวยระดับส่งประกวดได้ทั้งนั้นอย่างนี้ ด้วยประตูตีเสมอสามต่อสามกับแซงพิชิตสี่ต่อสามห่างกันแค่นาทีเดียวในช่วงเวลาวิกฤตต่อหน้ากองเชียร์ฝั่งเดอะค็อปสแตนอย่างนี้ให้อธิบายสั้นๆถึงความรู้สึกก็คงบอกได้ว่ามันช่างดีเหลือเกิน ผมชอบประตูตีเสมอสามต่อสามของวาตารุเอนโดมันสำคัญยิ่งยวดเพราะเป็นประตูกระตุ้นความหวังที่จะเอาชนะกลับมาอีกครั้งมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่สุดนาทีที่แปดสิบเจ็ดเป็นช่วงที่ความกังวลของแฟนบอลพุ่งสูงถ้าหวังชนะประตูตีเสมอต้องเกิดขึ้นได้แล้วและเอนโดก็นำมามอบให้กับเดอะค็อปจริงๆบรรยากาศเวลานั้นคงไม่ผิดไปจากเกมยูโรเปียนไนท์อันเลื่องชื่อแห่งแอนฟิลด์เสียงเชียร์กระหึ่มกึกก้องตะโกนเร่งเร้าทุกๆจังหวะกระตุ้นเลือดลมให้ฉีดพล่านอุณหภูมิของเกมทะลักจุดเดือดประหลอดขึ้นแดงเต็มขีด แล้วทุกอย่างก็แตกโพละก้อนอารมณ์ทั้งมวลระเบิดออกมาตูมใหญ่ด้วยลูกวอลเล่สะใจของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ สองนาทีที่แล้วทีมยังตามหลังอยู่เลยความวิตกกังวลยังพุ่งพล่านอยู่เลยแล้วในฉับพลันเราก็ได้สำลักความสุขที่ล้นทะลัก ผมให้ประตูของเทรนต์เฉือนชนะลูกยิงของเอนโดในแง่อารมณ์ด้วยภาพที่ทุกคนในสนามปลดปล่อยความรู้สึกออกมาเต็มที่เทรนต์กางแขนสองข้างสุดเหยียดวิ่งแหกปากลั่นไปฉลองที่มุมธง เพื่อนร่วมทีมวิ่งกรูกันมาจากสารพัดทางเข้าไปหาเจ้าของเสื้อหมายเลขหกสิบหกกระโจนโถมกอดดีใจแย่งกันพูดวุ่นวายฟังไม่ได้ศัพท์ ความเบิกบานปกคลุมไปทั่วเสียงโห่ร้องดังสนั่นกึกก้องปานสนามกำลังจะถล่ม ชนะแบบนี้โยนเรื่องความน่าอึดอัดของเกมทิ้งไปเลย มันไม่ได้สำคัญอะไรแล้ว ชนะแบบนี้มันดีต่อใจยิ่งกว่าการชนะแบบง่ายๆซะอีก เดอะค็อปอย่างเราได้บริหารหัวใจกันบ่อยเหลือเกิน เพราะช่วงเวลาครอปไทม์โผล่มาทำงานของมันอยู่เรื่อยๆ ยกความดีความชอบให้กับความพยายามของนักเตะลิเวอร์พูลทุกคน เกมนี้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นตลอดเวลา เกมรับละหลวม เกมบุกไม่ไหลลื่น ส่งบอลให้กันขาดขาดเกินเกิน ได้ประตูยากเสียประตูง่าย ชนะในเกมอย่างนี้ด้วยการพลิกไปพลิกมาแบบนี้ และการได้ระเบิดอารมณ์ขนาดนี้ น่าอิจฉาเดอะค็อปเขานะครับ นั่นแหละผมยังรู้สึกอิจฉาตัวเองเหมือนกัน ปอลอให้คะแนนความสวยในประตูทั้งสี่ของลิเวอร์พูล หนึ่งต่อศูนย์ เทรนต์ยิงฟรีคิกเต็มสิบไม่หัก สองต่อหนึ่ง แม็กอลิสเตอร์ตะบันสามสิบหลาเต็มสิบไม่หัก สามต่อสาม เอนโดอัดเน้นๆเต็มสิบไม่หัก สี่ต่อสาม เทรนต์วอลเล่เต็มสิบไม่หัก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ